ร่วมถกร่วมซักโดย ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูล จากอ้วยอันโอสถบรรเทาอาการเจ็บคอ รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงสำคัญนะฮะอันนี้สำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าที่โปรยไว้ฮะ
จ้ะ เป็นเรื่องของเยาวชนนะ
เยาวชนเด็กๆนะครับ คือบริษัทอเดโกประเทศไทยเขาได้ไป สำรวจมาความเห็นของเด็กๆนะครับเกี่ยวกับอาชีพนะไปถามเด็กอายุระหว่าง 7 ถึง 14 ปีนะครับ 1,546 คนก็ถามว่าอาชีพในฝันของเด็กเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาอยากจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับนี่ทำสำรวจมาเป็นปีที่ 7 แล้วนะครับปรากฏว่าท่านผู้ชมครับลองคิดดูนะฮะว่า เด็กๆเมืองไทยเวลาถูกถามเนี่ยเด็กตอบว่าอาชีพในฝันของเขาอยากเป็นอะไรมากที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็คืออยากเป็นหมอเพราะเหตุผลนะฮะต้องการช่วยเหลือผู้อื่น อยากรักษาดูแลคนในครอบครัว
อ่า
และก็มีเหตุผลเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีก็มีอาชีพอันดับ2ในฝันนะฮะก็คือ นักกีฬา
อืมใช่ค่ะ
นะฮะอันดับ3เชฟทำอาหารอาจารย์
โอ
โอ้โหเดี๋ยวนี้แบบ
้ใช่ตอนนี้กำลังดังนะวัยรุ่นส่วนใหญ่สนใจที่จะทำงานเป็นเชฟเพราะว่าหนึ่งนะคะรายได้ดีค่ะสองมีโอกาสเดินทางไปทั่วโลกเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชฟไทยนะคะตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการมากคุณกนกคงไม่ทราบนะคะถ้าคุณเป็นพี่น้องมุสลิมนะคะและเกิดเป็นสัญชาติไทย
กำลังดัง รายได้ดี อืม
คุณมีสิทธิ์ทำอาหารให้คนมุสลิมรับประทานได้ครึ่งโลกนะคะเพราะคนมุสลิมต้องการรับประทานอาหารไทยค่ะแล้วเขาไม่อยากให้คนศาสนาอื่นทำกับข้าวให้เขารับประทานเพราะว่ากฎระเบียบของการทำอาหารแบบฮาลาลนั้นมันเยอะค่ะ
อื ม โห ละเอียดมาก
เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสตกงานเลยค่ะ
1หมอ2นักกีฬา3เชฟทำอาหาร4วิศวกร5ครู
อ๋อครูติด top
ติ
5 ค่ะ
ด top five ด้วยนะครับ
อ๋อ
เทรนด์อาชีพที่มาแรงในปีนี้เทรนด์อาชีพนะฮะนักกีฬาฮะเพราะเด็กๆส่วนใหญ่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วยังสร้างชื่อเสียงกับประเทศได้ด้วยนอกจากอาชีพในฝันแล้วเขาถามด้วยนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
หนูตอบหน่อยสิอาชีพที่ หนูคิดว่าเท่ที่สุดเนี่ยที่หนูอยากเป็นเนี่ยเท่นะอยากเป็นอะไร
อะไรคะ เออ
อันดับหนึ่งก็หมอฮะ
หมอใช่สิคะใส่ชุดจะแล้วไหนฟังซิอาปากสิว่าประหลอดไหนยกแขนที่จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
หมอ อันดับสองที่เท่นะทหาร
เออ
ตำรวจ นักแสดง นักร้องแล้วก็นักกีฬา
อืมอันนี้ถือว่าเท่
นะครับคือ อันนี้ก็มีเหมือนกัน
อาชีพใหม่ๆมีบ้างไหมล่ะคุณกนกที่เด็กๆสนใจอ่ะ
มีฮะ
เช่นอะไรคะ
เป็นเขาเรียกเป็นอะไรนักรีวิวด้วยการอัดคลิปวิดีโอลงใน YouTube
อ๋ออันนี้มันเป็นกระแสนะเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นเขาก็ชอบมากเลย
ใช่ นี่นะฮะ
เออ
มันก็มีเหมือนกันนะแล้วเหตุผลที่เขาอยากจะเป็น นัก แบบนักรีวิวนักผลิตคลิปอ่ะเขาบอกว่าอยากทำให้คนอื่นมีความสุขเมื่อได้ดูคลิปและเป็นความชอบส่วนตัวในการรีวิวสินค้านะครับและก็อาชีพบาริสต้า ร้านกาแฟสตาร์บัคเพราะมีคนชอบดื่มกาแฟยี่ห้อนี้เยอะก็มี
ก็เป็นความต้องการไงคะคุณกนกเรียนถึงบอกไงคะว่าอาชีพบาริสต้าไม่จำเป็นต้องอยู่ร้านไหนเลยยังไงก็ไม่ตกงานค่ะเพราะคนชงกาแฟเก่งๆแล้วทำฟองนมให้มันเป็นลวดลายสวยๆล้วนเป็นคนที่ต้องมีฝีมือและใช้เวลาในการฝึกหัดนะคะ
โอ้โหอาชีพบาริสต้า
ค่าตัวแพงค่ะวันหนึ่งวันหนึ่งหลายบาทแล้วคนติดกาแฟนะคะจะต้องให้คนนี้ชงก็ต้องเป็นคนนี้คนอื่นชงนะคะอุณหภูมิไม่ได้ความเจ้มจนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เหรอ ก็แสดงว่าบางทีติดร้านนี้เพราะว่าติดคนชงติดบาริสต้า
ผู้ชายบางคนนะคะไปติดบาริสต้าผู้หญิงนะคะเอาไปเป็นเมียชงให้กินส่วนตัวที่บ้านเลยก็ยังมีเลย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์รู้เยอะเนาะ
เดียนรู้ค่ะประเดี๋ยวก็ดื่มกาแฟนะคะเดียนไม่ได้นั่งจิบน้ำชาแบบใครบางคนวันๆก็ชงแต่เจี๊ยแต่เจี๊ยแต่อย่างเงี้ยนะคะ
แต่อาจารย์ดื่มติดกาแฟเนี่ยไม่ได้ติดบาริสต้าใช่ไหม
ไม่ค่ะอ๋อเดียนไม่จำเป็นค่ะเดียนมีดีกว่าบาริสต้าคนอื่นตั้งเยอะเดียนทำเองเป็นค่ะ
ชอบจังเลยตอนยักไหล
ใช่ไหมคะ
<laughs> มันเหมือนมีดีจริงๆ
คุณกนกคะการที่เด็กๆชอบสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณกนกคิดว่าผู้ปกครองก็จะให้การส่งเสริมในสิ่งที่เด็กชอบไหมคะ
ครับ นั่นน่ะสิถ้าเกิดไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเนี่ยพ่อถามว่านี่หนู หนูดาวอยากเป็นอะไรเนี่ยหนูอยากเป็นนักรีวิว คลิปนักรีวิววิดีโออย่างเงี้ย
รีวิวกะโหลกมึงเสอาชีพอะไรของมึง
ก็นี่ไง
จะทำมาหากินรอดแล้วมึงรีวิว
หนูอยากเป็นบาริสต้า พ่อ
อะไรบาริสต้าอะไรต้าต้าบ้าบ้าของมึงอ่ะมันคืออะไร เง่าเราเนี่ยเป็นข้าราชการหมดมึงจะไปชงกาแฟกูอายเขาชงกาแฟมึงเลี้ยงตัวเองรอดเหรอ
ก็คุณ
มึงดูอีป้าปากซอยสิขายกาแฟอยู่พายเรือเจ๊งมาแล้วเห็นไหมมึง
ทำไงอ่ะ อ้าวเงิบเด็กคนนี้เงิบ
ใช่ปะเดียนว่านะคะจะอาชีพอะไรก็ตามเดียนฝากเยาวชนนะคะอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวันและอาชีพใหม่ๆก็เป็นเงินเป็นทองไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมอทุกคนไม่จำเป็นต้องรับราชการทุกคนเรามีสิทธิ์หาอาชีพอะไรก็ได้ที่เป็นตัวของตัวเองทำแล้วเรามีความสุขนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองแต่พอเพียงและเลี้ยงดูตนเองได้แต่ที่สำคัญลูกๆคะอธิบายให้ปู่ย่าตายายและผู้ใหญ่เขาเข้าใจในอาชีพที่เราสนใจด้วย
อยากให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดถึงคุณพ่อคุณแม่ เวลาบางคนที่แบบมองอาชีพที่มันอิสระอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยพอบอกว่าเด็กอยากเป็นบาริสต้าเด็กอยากจะเป็นนักรีวิวอยากจะเป็นหรือเชฟอย่างเงี้ย
ค่ะ เดี
เชฟ
ยนเข้าใจนะคะเอาตัวเดียนเองเป็นตัวตั้งก็ได้นะคะเดียนเป็นคนแก่คนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวค่ะเดียนทำธุรกิจโรงเรียนสอนทำอาหารเดียนก็อยากให้ลูกเต้าเดียนรับมรดกต่อ นะนี่เดียนโชคดีนะคะจะมีคนโชคดีอย่างเดียนกี่คนคะที่เขา happy ที่เขาทำงานอยู่กับเราแล้วเขาก็มีความสุข
แต่
ถ้าลูกเดียนไม่ได้รักแต่เขาต้องทำเพราะเขาเกรงใจที่พ่อสร้างไว้เดียนคงตายแล้วเดียนคงสำนึกผิดตอนเดียนเป็นวิญญาณนะคะว่าเดียนเอาความทุกข์ในการประกอบอาชีพมาใส่เขา
แต่คุณพ่อคุณแม่บางคนไม่รู้จักอาชีพอิสระพวกนี้ไง
ก็ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรสิคะวันข้างหน้าลูกเขาดูแลตัวเองได้เราก็ปล่อยเขาไปแต่เราก็ควรจะอยู่ในส่วนของเราถ้าวันหนึ่งเขาตั้งตัวติดนะคะเขาก็ดูแลเราเองเราคิดแบบนี้แต่คุณนะคะถ้าเยาวชนนั่งดูรายการทีวีอยู่หรือคุณผู้ชมที่เป็นผู้ใหญ่ดูอยู่ต้องฝากบอกลูกหลานนะคะว่าถ้าหากว่าลูกอยากจะเรียนและเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆที่พ่อแม่ไม่รู้จักลูกจะต้องยืนจากพื้นดินจนกระทั่งก้าวขึ้นไปสู่ดวงดาวด้วยตัวเอง แต่ถ้าหากลูกอยากจะทำอะไรก็ตามที่พ่อแม่ทำอยู่แล้วและมีพื้นฐานลูกเหยียบบ่าเหยียบไหล่แล้วก็เหยียบหัวพ่อแม่ขึ้นไปลูกจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นค่ะ
หนูก็ต้องคิดนะ
ฐานรากของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าอาชีพอะไรก็ตามไม่มีพี่น้องพ่อแม่มีประสบการณ์ด้วยเลยหนูทำตัวคนเดียวกับสังคมยุคปัจจุบันหนูจะเกิดได้จริงหรือไม่
หนูต้องไฟท์เต็มที่นะ
ถูกต้องค่ะ
หนูต้องไฟท์
ไม่มีใครช่วยหนูได้นะคะ
ได้นะฮะ
หนูจะไปรีวิวสินค้า แม่หน้าเหียกอย่างเงี้ยแม่ช่วยหนูไม่ได้นะคะ เข้าใจป่ะ
<laughs> ต้องสู้นะลูก
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวมาฟังคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ไม่ยอมรับความจริงและแม่ไปเกลียดเองที่ลูกเป็นแบบนี้เรียนว่านะคะลูกเป็นทอมเป็นตุ๊ดก็ยังเป็นลูกเราหรือจะให้ลูกเป็นโจร